สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ๋ามาเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ ฤกษ์งามยามดี เพื่อนสาวมากินข้าวนำ มาดู เอากับข้าวมาส่งเพื่อน <laughs> มาสู่เพื่อนกิน ดูค่ะ กุ้งพี่น้อง กุ้งมีแต่ตัวบักเอฟเอฟ จาก 2 กิโลได้อีดอกพี่น้องจ๋า ถาดหนึ่ง เอามาอบสู่กันกินมื้อเนี่ย มาเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้กับข้าวเลิศ 5 ดาวนะคะ ปลาพี่น้องจ๋า บินมาจากขอนแก่น ขอบคุณหลานชายนะคะ ชื่อว่าใดเกาะโนโน น้องภู ขอบคุณน้องภูนะคะ ขอบคุณน้องภูเสียนซื้อปลามาฝากมากินนำพี่น้องจ๋า เพื่อนเอามาฝากสู่กิน แล้วก็ตำส้มตำทะเล มีทั้งปลาหมึกทั้งอันกุ้งพี่น้องจ๋า พูดพูดมึงดูป่ะ ทั้งอัน ทั้งทะเลทั้งแคบหมู มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บเลิศ <laughs> อยากอ้างไม่ยังดอก ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องจ้า พี่ ผักไทย ผักซีพี่น้องจ้า มาเด้อ แซ่บเลิศ <laughs> ได้ทีแล้ว นี่มาแซ่บนำกัน พี่ เพี้ยนกระเสิร์ฟให้แล้ว พูดพู เพี้ยนค่ากิน เขาบ่เว้านำดอก เขาบ่อยากออกกล้อง <laughs> เพี้ยนรักเขาบ่อยากออกกล้อง <laughs> แม็กซี่เพื่อนโนโนนะคะ แม็กซี่เพื่อนเอามาสู่กิน มีอย่างนั้นก็เอามาสู่กินพี่น้องจ้า เพื่อนฮัก หายาก อะไรนะ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก ประมาณนั้น เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เพื่อนรักเอามาสู่กิน เอาพี่น้องมาแซ่บๆ กันเด้อค่ะเด้อ บ่กินให้เบิ่งดอก เสียเวลา กินอ่างจักหน่อย แซ่บ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ ซื่อ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากโฆษณา ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยๆ ให้ด้วยจ้ะเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย แซ่บๆ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย